วันนี้ครับเรามาพบกันอีกหนึ่ง EP ครับเพื่อนๆชาว Drag Diesel วันนี้เรามาที่นี่เลยฮะ ภาคใต้เลยฮะของดีสุราษฎร์ธานี จริงๆเราก๊อปรูปวีโก้ มินิเขาไปลงเพจละ ก็จริงๆวันนี้เราได้เดินทางมาสุราษฎร์แล้วก็ขออนุญาตมาหาพี่เขาหน่อยดีกว่า แต่อู่พี่เขานี่ไม่ธรรมดานะเห็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูผลงานของเขากันหน่อยดีกว่า นี่มาพูดคุยกับพี่เขาสวัสดีครับพี่โค้กนี่
ครับสวัสดีครับผมช่างโค้กครับ
ช่างโค้ก
ช่างโค้กสุราษฎร์
สุราษฎร์
ใช่ครับ
ผมถามเลยอู่พี่นี่จริงๆลึกมากเลยนะ
ลึกครับ
ลึกมาก
ก็ทำที่บ้านที่สวนครับไม่ได้ว่าออกไปทางหลัก ก็ประมาณ40กว่าโลครับถึงจะถึงอู
เหมือนอยู่บนยอดเขาด้วยใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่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 ครับก็
แล้วก็พอดีเรา เห็นว่าที่เนี่ยเป็นตัวแทน HYB
ใช่ครับ
ก็จะมีนี่เลยอันนี้คือผลงานของพี่เลย
ใช่ครับผลงานของผมทั้งหมดเลยครับ
จริงๆเริ่มต้นเลยพี่โค้กเริ่มต้นเลยพี่โค้กทำอะไรเอาจริงๆเลย
เริ่มต้นเลยก็จูนกล่องพ่วงดีฟาสก่อนครับ
อ๋อจริงๆจริงๆทำกล่อง
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยน
จูน remap
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น remap พอเปลี่ยน remap แล้วก็มารับทำเครื่อง แล้วพอรับทำเครื่องเสร็จก็ มาหัดเดินอินเตอร์เชื่อมเดินซื้อเครื่องมา
ก็แต่ก่อนก็คือเป็นอู่ซ่อมรถนี่แหละคุยกันตรงๆจริงทำได้
ก็เมื่อก่อนก็คือมีแต่ลิฟต์กับถังลมแค่นั้นอะยังไม่ได้มีอะไร
ก็ซ่อมรถได้
ใช่ครับ
แล้วจริงๆตอนนี้งานพลิกผันมันคนละเรื่องเลยนะมันออกมาเป็นแบบนี้
ก็เคยทำมันรถแข่งก็แข่งรถอยู่พักหนึ่งก็คือวีโก้ผมกันสีน้ำเงินใช่ไหมแล้วก็
เฮ้ยจะคุ้น
จะแล้วก็ ผมเปลี่ยนมาทำเป็นงานดัดทรายเชื่อมก็ยังไม่บูมนะเพราะว่ามาเป็นงานดัดทรายแล้วก็เชื่อมเกล็ดคู่อย่างเงี้ยแล้วก็คนติดตามอยู่ๆก็บูมเลย คนเป็นที่รู้จักเลยแล้วก็คนเอางานมาให้ทำครับ
จริงๆบอกตรงๆงานกรุงเทพนี่ แบบนี้เลย แทบจะไม่ต่างอันนี้ผมขอพูดเลยว่าไม่ต่างงานเรียบร้อยดี
ใช่ใช่
จริงๆจุดไหนที่พี่โค้กเป็นคนทำเองให้บอกเพื่อนๆแดกเดียวหน่อย
อ่า ก็เป็นชุดตัว วางชุดเทอร์โบตัวท่ออินเตอร์แล้วก็เดินขึ้นเดินอินเตอร์พวกนี้ครับ
อินเตอร์นี่พี่ก็จัดการเอง
ใช่ครับซื้อก็ตัดครอบใหม่อินเตอร์ก็เป็นงานหลอดใหญ่แบรนด์ที่แบรนด์ของผมแล้วก็
ซี
มาสั่งครอบพับ CNC ตัดไอ้กัดลาย CNC แล้วก็มาเชื่อมครับเชื่อมเกล็ดคู่อะไรนี้
อันนี้ billet หรือเปล่าพี่
billet ครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ billet ทั้งแท่งนะถ้าว่าเป็นแผ่นพับนี่ผมจะเรียกว่าประมาณว่า CNC
เขาเรียกว่า CNC นะพี่นะแต่เห็นพี่โชคมีอุปกรณ์ค่อนข้างครบเลย
CNC ใช่ครับ
CNC ยิงทราย
มี milling เครื่องกลึงตู้ยิงทรายน้ำทรายแห้ง ถ้าเป็นงาน CNC ส่วนมากผมจะสั่งพี่แม็กแม็กนาร่าแม็กจูนโปร
อ๋อก็จะมีอีก
ใช่อันนี้จะเป็นพี่แม็กทำให้ พวกงานสร้าง
อ๋อก็จะมี แหล่งอยู่
ใช่ใช่ใช่มีเพื่อนๆที่ทำ CNC ก็ LPS ก็ทำ CNC พวกนี้
คันนี้รถใครพี่โค้กถามนิดนึง
คันนี้รถของพี่เบนซ์การยาง
เบนซ์การยางก็เป็นลูกค้า
กระบี่ ครับลูกค้าก็ เมื่อก่อนเคยเอาไททันมาทำทิ้งแล้วแล้วก็ ตอนนี้เขาซื้อคันใหม่เขาอยากจะจัดอีกเอาแบบ แปลกๆ
อ๋อ
ก็เลย แปลกด้วยแต่ก็ต้องใช้งานได้ด้วยประมาณนั้น
จริงๆมองไปโห fitting ระบบน้ำมันที่นี่จะ HYB หมด
ใช่ครับ
ตามที่เราได้ข้อมูลมาก็คือทางพี่บัง HYB บอกที่เนี่ย มาสุราษฎร์ต้องแวะมา
ต้องแวะ
โอ้โห
HYB HYB ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวนี้ใช้ HYB หมดเลย
มีตรงไหนบ้างพี่โค้กพามาดู HYB นิดนึง
ก็อันนี้ก็ที่แนะนำนำเสนอเลยนะอันนี้เป็นถัง8ก็คือ ถัง A ถัง A
ถัง A
แล้วก็ไอระบาย ถังดักไอระบายนะครับมาจากโน้น
อันนี้งานพี่เหรอ
ใช่ครับงานผมสร้างใช่
อันนี้งานพี่ แล้วก็เอา regulate HYB แล้วก็สาย
อันนี้งาน
fitting
สินค้าขายดีเลยอันนี้ของร้าน ก็มีก๊อกถ่ายไอระบายอะไรเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ยอ๋อ
อันนี้ก๊อกถ่ายถ้าน้ำมันในถังเต็มเริ่มกระชอกขึ้นกองแล้วก็เปิดถ่ายทิ้งแล้ว
โอ้
นี่แล้วก็ปิด
ขนาดนั้นเก็บรายละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ครับก็ชุดนี้น้ำมันขาเข้าก็มีกองก่อนเข้าก็จะใช้เป็น
อ๋อ
HYB regulate คุมแล้วก็น้ำมันเข้า
โอ้อันนี้ไม่ใช่ทำสวยอย่างเดียวนะมีเก็บรายละเอียดทุกจุดนะ
ใช่ ใช่ ใช้ได้จริงนะครับใช้ได้ดีจริง
ใช้ได้ดีแล้วก็ดูมี วันเวมีหลายระบบมากมีนี่ถังอะไรอะพี่มันอยู่ตรงนี้
อันนี้ถังพักน้ำครับก็คือ อยากจะซ่อนครับไม่อยากจะลากอุปกรณ์มาติดข้างหน้าแล้วครับ
อ๋อ ถังพักน้ำ
ก็เลยถังพักน้ำอย่างนี้อัน
ไว้ตรงนี้
นี้ก็ถัง power
อันนี้ถังเติมมัน power เติมไหน
ถัง power เติมตรงนี้ครับเปิดตัวเติมตรงนี้ได้เลยครับ
โอ้
มีห้องกั้นกันน้ำมันกระเฉาะสามารถติดเครื่องแล้วก็เติมได้ครับไม่พุ่งขึ้นมาข้างบน
เจ๋ว
สร้างมัน
แล้วก็มีดูฮะระบบ นี่
อันนี้ปิดรางของ MS ผลิตภัณฑ์ MS ก็ผมก็ขายหมดเลยแล้วแต่ลูกค้าจะใช้อะไรใช้ทั้ง
ครับ
MS แล้วก็ HPD ก็ใช้ขาย
งานไทเทเนียม พี่เชื่อมเองปะ
ไทเทเนียมใช่ครับผมเชื่อมเอง
ก็คือเชื่อมที่นี่เลย
เชื่อมที่นี่เลย
อันนี้เป็นงานขอโทษเป็นงานมือหรือว่าเครื่องจักรปะ
อันนี้งานมือครับเพราะมันต้องเติมลวดให้นูนแล้วก็เติมทีละเม็ด
เหรอ
ใช่ครับ
ผมดูเหมือนแบบ
คล้ายๆคล้ายๆเครื่องไง
มันตรงมากๆเลยอ่ะ
คล้ายๆเครื่องนะนี่เติมทีละเม็ดเลยแต่แบบใหม่ผมก็เริ่มทำกับเครื่องแล้วแหละแต่มันไม่ตัวอย่างอยู่ในโน้น เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยอันนี้พวกนี้จะเป็นเชื่อมเครื่องหมดเลย
งานสวยมาก
ทำได้หมด
อันนี้ท่อใครอ่ะท่อเก่า
อันนี้ก็คือเขาให้ทำ2ชุดไว้ใช้งานชุดหนึ่งแล้วก็ไว้โชว์ชุดหนึ่ง
อ๋อพอโชว์ก็เป็นชุดนี้
ใช่เขาถอดน็อตเบอร์10
พอจะใช้งานก็ลงพื้นเงี้ยเหรอ
2ตัวแล้วก็จับใส่ได้เลย มันเป็นเข็มขัดรัดพี่
เออว่ะ โอ้เขาก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะพี่เบนซ์กระบี่อ๋อร้านแม็กเลย
ไม่ กระบี่ครับเป็นการยางกระบี่ใช่ครับ
คันนี้เขาเจตนาเอาไปโชว์หรือยังไงพี่โคก
ก็ไว้โชว์แล้วก็ไว้ขับเล่นได้ด้วยต้องขับได้ด้วยครับ มันขับได้อยู่แล้วที่เห็นเป็นโบฝาหน้าใหญ่นี้ก็คือลูกนี้ 40.5 เอง
ครับ
แต่ว่าเชื่อมพอกหมกไว้ข้างใน อันนี้ก็คือแค่ F5 เองแต่ใส่ฝาหน้าของเบนซ์ไพศาล ของพี่เบนซ์
จริงๆโปรเจกต์ห้องเครื่องแบบนี้พี่โคกทำนานไหม
ก็คันนี้เหรอคันนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะ
4-5 เดือน
มันแบบถ้าของครบไปแล้วประกอบทีเดียวอ่ะเดือนครึ่งก็เสร็จแล้ว
แล้วถ้าลูกค้าคนต่อไปอยากจะมาทำนี่มีตอนนี้มีคิวไหม
ยังไม่มีครับ
จริงๆก็เข้ามาได้ถ้าใครแบบ อยากจะมาทำท่ออินเตอร์ท่อไทเทเนียม
ใช่ครับ
ง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องเต็มขนาดนี้ได้ไหม
ไม่ต้องไม่ทำได้ครับเดินขึ้นขั้นมาเริ่มมาเดินอินเตอร์ทำได้ครับไม่จำเป็นตรงนี้แต่ถ้ารถแบบจัดเต็มแบบเนี้ยต้องรอมันมีคันนี้1คันแล้วก็อีก2 คันตรงโน้นครับรอคิวอยู่
อ๋อ อันนั้นคือคิวจัดเต็ม
ใช่ใช่
พอผมเห็นงานพี่แบบนี้แล้วผมอยากรู้ว่าจริงๆงานหลักของพี่ ทำอะไรสำหรับลูกค้าที่แบบมาทำได้ทุกวัน
ใช่น้ำมันเครื่องเดินท่อให้เสีย
อ๋อจริงๆทำน้ำมันเครื่องที่นี่ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องบำรุงรักษาอะไรเงี้ยทำได้
เดิน ได้ได้ ใช่ใช่ใช่ครับ
ซ่อมเครื่องเนี่ย
ซ่อมเครื่องได้ครับต้องรอคิวหน่อย
แต่ก็จะซ่อมเครื่องอาจจะเป็นเรื่องคิว
ใช่ครับซ่อมเครื่องประกอบเครื่องซิ่งทำได้หมดเลย
แล้วก็ งานอินเตอร์
งานอินเตอร์หลักๆคือชุดอินเตอร์
ท่ออินเตอร์มีเนียมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ดัดทราย
ที่นี่ก็มีครบดัดทรายอ๋อ
มีครบดัดทรายงานควันทำได้หมด
ได้หมด
ครับ
ที่อันนี้รับรถได้ภายในวันหรือวะ
อันนี้ก็ต้องนัดมาจอดสัก2-3 วันครับแล้วก็ทำได้
ก็ต้องมีนัด
หลักๆที่ทำบ่อยๆตอนนี้ก็คือพวกทำงานถังพวกเนี้ยส่ง แล้วก็ ID เป็นแบบนี้พี่อันนี้ เป็น ID D-Max ไม่รู้ว่าจะเห็น
อันนี้ที่มีสต็อกเลยก็คือ
อันนี้ต้องสั่งออเดอร์เหมือนกัน
ก็ออเดอร์เหมือนกัน
ใช่ครับต้องรอ
อ๋อนี่งานสร้างทั้งหมดเลย
งานสร้างทั้งหมดเลยอันนี้หน้าแปลน CNC สั่งพี่แม็กผลิตแล้วก็ผมมาดัดผ่าท่อแล้วก็เชื่อม
อ๋อ
อันนี้ของ d m a x
อืม
ออกหน้าย้ายราง แล้วก็อันนี้ของ 1.9 เนี่ยของ 1.9 มันก็เฟี้ยวๆเท่ๆทางลมดีๆเลย
อ๋อ ก็งานอินเตอร์งานระบบน้ำมันที่เนี่ย
ใช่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 ครับ
มาได้เลยแต่ถ้าเต็มระบบแบบเนี้ยอาจจะต้องดูคิวหน่อยใช่ไหม
อ่ะอันนี้ต้องดูคิวก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เต็มปีนี้ไม่รู้ผมจะทำเสร็จให้เขาหมดหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ถือว่าสมบูรณ์อย่างที่ครบ
ใช่ อันนี้เหลือไล่น้ำมันเบรกกับคลัตช์อย่างเดียวแล้ว
ก็
ผมเพิ่งสตาร์ทติดเมื่อกี้เลยเพิ่งทำเมื่อกี้เลย ยังไม่ได้เติมน้ำมันเบรกคลัตช์เลย
ก็ถือว่า คันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบแต่งเต็ม
ใช่แต่งเต็มขี่ได้ซัดได้เพราะว่าไล่เป็นสเปคกับรถที่ผมใช้งานอยู่
หรือไม่ใครอยากได้อุปกรณ์ทำท่อน้ำ HYB ระบบน้ำมันสายอะไรเงี้ย HYB คือที่เนี้ย
อ่าได้ได้ สั่งตัวแทน
ตัวแทนจำหน่ายหลักเลยอย่างเป็นทางการเลยอันนี้ผมขอพูดตรงนี้เลยที่นี่มีครบเลยสำหรับ HYB
ใช่ มีครบ ใช่ครับสั่งได้ก็
นี่
อันนี้ที่วัยรุ่นสั่งกันก็คือชุดนี้ครับชุดเกลียวเติม CNC ครับแล้วผมก็จะจัดเป็น HYB ให้แบบนี้ไปเลย ถ้าถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่ ครับ
รถวัยรุ่นอ่ะที่ย้ายหม้อน้ำต่ำกว่าฝาสูบอ่ะพี่
เออ
มันจะมีปัญหาที่ว่าทำที่เติมข้างแยกข้างนอกใช่ไหมแต่เวลาจะไล่ฟองอากาศอ่ะฟองอากาศมันจะไม่ลงข้างล่างพี่มันจะขึ้นไปขังเต็มอยู่ข้างในอ่ะ
อ่า
มันจะไม่ลง ผมก็เลย มันเจอปัญหาอยู่คันหนึ่งคือฝายกเลยฝาเด้งเลยน้ำดัน
อ่า
ก็เลย จัดการเปลี่ยนทางน้ำให้มันไล่ฟองตรงเนี้ยให้มันอยู่สูงเหนือกว่าฝาสูบอะพี่
อ่า
ยังไงน้ำก็เต็มระบบเพราะว่าคันนี้เติมไปหม้อน้ำเล็กๆเนี่ย 6 ลิตรเต็มพอดี
อืม เต็มพอดี
ใช่
เออจริงๆจริงๆความสวยงามมันก็ต้องดูระบบให้มันถูกต้องด้วยนะ
ใช่มันต้องดูระบบให้ถูกต้องด้วย
ต้องมีความเข้าใจนิดนึงซึ่งพี่โค้กเนี่ยถือว่า มีความเข้าใจเลยดีเยี่ยมเลย
ทำใช่ครับ
แล้วก็พอไปดูรถบ้านๆนี่ก็จะมีสเต็ปอีกคันหนึ่งฟลุ๊ป
ใช่อันนี้
ขอดูคันนี้อีกคันหนึ่ง
อันนี้ของน้องเพชร น้องเพชรกระบี่ครับเจ้าของลานปาล์มกระบี่
แต่รถพี่ก็สวยเลยคันนี้เรียบร้อยดีสไตล์แบบคลีน
อันนี้ คลีนใช้งานนะครับอันนี้ก็ได้ที่หนึ่งสามรางวัลสามรางวัลแล้วพี่
อ๋ออันนี้ประกวดด้วย
ประกวดด้วยครับใช้งาน
ประกวดด้วยอ๋อได้
ใช้งานได้ประกวดได้
อ่า
ก็คือเขาเอาเป็นตอนนี้ก็กำลังมาสั่งทำใหม่เห็นของพี่เบนซ์ล้ำเขาก็จะเอาแบบล้ำๆด้วย
อ๋อคันนี้ก็จะตามคันนั้นเหมือนกัน
<laughs> ก็จะตามคันนั้นไปแต่ว่าจะไม่ให้เหมือนกันหรอกผมก็ทำไป10 คันก็ต้องเปลี่ยนไปทั้ง10อะเหมือนกันไม่ได้
เพราะสิ่งที่เห็นเลยที่ HYB ก็จะเป็นแบบ มีทุกสีมีหลายสีคุมโทน
ใช่ครับคุมโทนได้ครับจะสั่งสลับสามสีก็ได้นะ
ซึ่ง เนี่ยซึ่งคันเนี้ยมองเลยคือเงินดำ
เงินดำแค่นั้นพอ
พอเงินดำปั๊บเห็นไหมมันมีเรื่องคุมโทนเข้ามาคือมันดูแบบคลีนดูเรียบร้อยดูสะอาด
ใช่
นี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยพี่โค้กนี่โอ้โหดู
อือฮะ
ท่อมน้ำ
ท่อหม้อน้ำครับ
แล้วก็จะมีนี่อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
อันนี้วันเววาลครับของปั๊มลมหม้อลมเบรก
อันนี้มีความจำเป็นต้องใส่ไหม
ก็ของเดิมมันจะมีอยู่ในท่อยางครับพี่เราก็ต้องใส่ให้มันแต่เราจะมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วไม่ใส่วาล์วเดิมไม่ได้นะครับพี่น้ำมันเครื่องจะออกมาเต็มหม้อลมเลย มันจะไปอยู่ข้างในเพราะว่าวันเวเนี่ยปิดได้แต่อากาศไม่สามารถจะปิดน้ำมันได้
เอาเหรอ
ใช่แล้วถ้าปิดอากาศได้
ได้ความรู้ได้ความรู้ได้ความรู้
เราก็เลยจำเป็นต้องตัดต่อเกลียวเพื่อที่จะใช้วันเววาล์วเดิมมันด้วย ไม่อันนี้ไม่ไปควรใส่อันโล่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเบรกพวกท่านพี่จะแข็งแล้วก็เหยียบไม่ได้
อ๋อเห็นไหม
น้ำมันเครื่องจะมาอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ไหมพี่
ใช่
นี่อะฮะความรู้อันนี้ผมไม่รู้เลยบอกตรงๆ แล้วก็ระบบสายเบรกนี่ก็จะเป็น
HYB
เงินดำเช่นกัน HYB
เงินดำใช่คุมโทนคันนี้คุมโทน
โอ้สวยพี่ ท่อยางดำ
ตัวยางดำ
คือทุกอย่างมีการวางคอนเซปต์ไว้หมดแล้ว
ใช่ผมจะถามเจ้าของรถก่อนพี่ชอบโทนสีอะไร ประมาณไหนเดี๋ยวผมก็จะจัดคุมโทนมาให้หมดเลย นี่กระปุกเบรก billet อะไรก็เนี่ยดำเงินดำมันก็เข้าคุมโทนกันหมดเลย
จริงๆพี่น้องภาคใต้เนี่ยบางครั้ง อาจจะหาที่ทำอยู่เชื่อผมไหม ซึ่งที่เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากใครที่อยู่ใต้เนี่ยผมว่ามาหาพี่โค้กเนี่ย
เรื่องงานเขาชอบอะแต่มันมีปัญหาอย่างเดียวคือเขารอไม่ไหวมันงาน handmade แล้วมันเป็น งานผมไม่สามารถจ้างคนอื่นมาทำแทนผมได้พี่เขาจะรอฝีมือผม
ทั้งหมดเนี่ยทำกี่คนพี่
คนเดียว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้คือพี่โค้กทำคนเดียวค่อยๆทำ
ใช่ใช่ใช่ค่อยๆทำเรื่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยก็ทำไป แต่ถ้าเป็นงานเครื่องอะผมจะมีน้องที่คนขับรถแข่งอยู่แบงค์ชื่อแบงค์มันจะมาช่วยทำงานเครื่อง
งานเครื่องก็จะมีอีกคนหนึ่งแต่ถ้างานพวกเนี้ยงานรายละเอียดมันต้อง เก็บรายละเอียดเยอะ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้พี่โค้กทำเองนะครับนี่
ทำเอง
ระบบของเครื่อง แสดงชุดนี้เป็นชุดแบบยอดนิยมของพี่เลย
ยอดนิยมเลยครับ สินค้าขายดีของอูเลย
ชุด นี้เป็นชุดไฮไลท์ของที่นี่เลยโค้กสุราษฎร์นี่ระบบน้ำมัน
ใช่
HYB Adapt รวมกับนี่ที่พี่โค้กสร้างขึ้นมาฟึบ
ใช่ถัง A and ถังดักไอถังแฝดเขาเรียกถังแฝด
เขาเรียกอะไรถังแฝด
ถังแฝด
แล้วก็มีวาล์วเห็นไหมจริงๆเนี่ย
อันนั้นกรอง
มีวาล์ว อันนี้ก็เรียกอะไรกรอง
โซล่าก็คือตั้งแต่ขาเข้าแล้วทีนี้ก็ลุก ก็ใส่ตรงนี้เพิ่มไอ้ขาออกอีกหน่อยนึงขาไหลกลับมันก็ดูเท่ดีไง
พอมันดูมีอะไรดีอ่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้น้ำมันเข้าไอ้นี้ fitting เข้าไปจอวัดแรงดันข้างในครับผมก็ต่อให้มันเป็นแนวเดียวกับถังนะพี่
โอ้ อ๋อแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง
คือ ใช่ใช่ใช่พี่ก็ดูผมก็ต่อ
อันนี้เราต้องมีอันนี้ผมหาที่ทำอยู่เนี่ย
มันสามารถ จัดทรงได้ว่าจะให้เดินไปท่าไหน
เฮ้ยสวยสวย สวยเลยสวยเลยโอ้โหดู แม่งแล้ว โค้งนี้ยังรอ
ใช่มันพอดีกับทรงเหลี่ยมถังแล้วก็ตรงเข้ารถเลยพี่
จริงๆอยากจะรู้ราคาสักนิดหนึ่งพี่โค้กอย่างเงี้ย งบประมาณสักเท่าไหร่
คันนี้ใช้อินเตอร์กาเลตแท้คันนี้จบไป200,000กว่า
ใช่ 200,000 กว่านะ
ใช่ครับ
แต่ก็ถือว่างานสวยมากๆเลยนะ
200,000 ก็ได้พัดลมวอลเวอร์แล้วก็มีอะไร billet พวกเนี้ยจบไปสองกว่าแล้วก็ fitting หมดเลยอันนี้ fitting ไปถึงถังน้ำมันเลยนะพี่
เอาเลยพี่โอ้
แล้วก็จะมีพุทชุดแผงออย
พลิกใต้ท้องมานี่ HYB ทั้งระบบ
ใช่ HYB หมดจะมีแผงออยอะไรข้างหน้านี่มาด้วยแล้วก็กลับไป
เต็มระบบจริงๆนะฮะ
ใช่เหมือนคันนี้ก็อยู่น่าจะประมาณ400,000ครับเพราะว่าจ
คันนี้ 400,000 ห้องเครื่องอย่างเดียวนะ
บ ห้องเครื่องอย่างเดียว
คันนี้ 400,000
จบที่ผมสามกว่าที่ลูกค้าซื้อมาเองก็น่าจะเป็นแสน
อ๋อมีบางส่วนเขาหาอะไรมาเอง
ใช่ใช่อะไร MS เนี่ยเหมือนพี่เขาสั่งมาเองสั่งมาให้ผมใส่
ก็ถือว่านี่ฮะใครรอพี่โคกได้ผมว่าคุ้มค่านะ แล้วมันอยู่ภาคใต้เนี่ยใครที่เป็นรถภาคใต้ผมว่ามันดูรถได้บางทีส่งไปกรุงเทพมันอาจจะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ลำบากนิดนึงผมว่าคุ้มเลยนี่สำหรับใครที่อยากมาพี่โค้กแล้วก็ใครอยากได้สินค้า HYB ระบบน้ำมันระบบหัว fitting ที่นี่ครบนะแล้วก็มีท่อยางมีสต็อกให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ใครอยากได้ท่ออินเตอร์สวยๆออกแบบล้ำๆบอกพี่โค้กได้
บอกได้ครับผมทำล้ำๆไปหลายคันแล้ว
อยากได้แบบไหนบอกพี่โค้กได้เลยนี่ฮะ ต้องถือว่าสุดจริงๆพี่โค้กที่นี้อู่ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนพี่โค้กบอกเพื่อนนิดนึง
มันอยู่ปากฉลุยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ใช่ บอกตรงๆก็เข้าไปถนนใหญ่อาจจะลึกนิดนึง
ก็ถ้าค้นหาใน Google Map ก็มีครับค้นหาอู่ช่างโค้กก็ขึ้นเลย
Google Map อู่ช่างโค้กขึ้นเลย
ใช่ครับ
นะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆวันนี้ที่เรามาหาพี่โค้กลึกหน่อยนี่ฮะแต่ผลงาน โอ้โหต้องยอมรับว่าโนหนึ่งจริงๆสุด
ระดับ ประกวด
สายประกวดสายนี่เลยมาได้เลยหรือว่าใครมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ปรึกษาได้
ระดับประกวดสายประกวด ใช่ ใช่ครับ
อาจจะทำจะต้อง
ไอ ผมเก่งงานเครื่องมาก่อนทำงานอินเตอร์ครับ
ทำรถแข่งด้วยจริงๆงานเครื่องก็สบายนะฮะใครที่อยู่แถวนี้ละแวกนี้
ทำได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่ รถแข่งคือไม่มีสปอนเซอร์มันทุนเองพี่
ก็เหนื่อยใช่ไหมเข้าใจได้เลย
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันแบบวิ่งแบบละลายซับอะพี่วิ่งสนามหนึ่งเราเป็นหนี้ไปอีก2-3 เดือนวิ่งสนามหนึ่งเป็นหนี้2-3 เดือนก็เลยหยุดดีกว่า
ก็เลยมาไม่แต่ช่วงนี้รถแรงก็อาจจะเบาหน่อยกระแสรถแรงถ้าถามผมนะ
มา มันก็เป็นอย่างนั้นนะพี่มันเหมือนวัยรุ่นถมทะเลอะ มีเท่าไหร่
<laughs> ใช่ครับ
หมด
ตอนนี้ก็เน้นไปโชว์คากันพี่ทำทีเดียวยาวๆใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ทำนี้อยู่อย่างอันนี้คือแต่งไปเสร็จแล้วมันไม่มีการเรียกเงินเพิ่มนอกจากคุณจะอัพใหม่
อันนี้คือมันใช้กันยาวๆพี่มันโชว์คา
อ่าใช้กันยาวๆใช่
นะใครที่อยากปรึกษาพี่โค้กเรื่องเครื่องยนต์เรื่องงานดีไซน์งานประกวดรถ โทรหาพี่โค้กเบอร์ไหนฮะ
0844401651ครับช่างโค้ก
ก็ ช่างโค้กสุราษฎร์นะยังไงฝากไว้ด้วยนี่ฮะงานคุณภาพจริงๆวันนี้เราลงทุนเข้ามานี่ถือว่าคุ้มค่าจริงๆกับงานสวยๆแบบนี้นะอันนี้ฮะใคร
ใช่ครับ
จะมาใช้บริการโทรสอบถามพี่โค้กได้แล้วกันตามเบอร์นี้เลย
ได้ได้ครับ
อ่ะเอาวันนี้ขอบคุณพี่โค้กนี่
ครับผม
โอ้โหดูฮะ
ครับเอาดี
สวยไหม กรุงเทพพวกกรุงเทพมาเจอพี่โค้กนี่แหละอ่ะ HYB เต็มระบบ